วัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะลักจะพาทุกคนนะคะมาเที่ยวที่ Great Sand Dunes National Park นะคะ ที่อยู่ในรัฐโคโลราโดค่ะ เป็นอะไรที่แปลกประหลาดมากเลยเพื่อนๆ เพื่อนๆรู้จัก Oasis ใช่ไหมคะ Oasis ก็คือที่ที่มีพื้นที่นะคะ ทะเลทรายหมดเลยนะคะ แล้วก็มีบ่อน้ำหรือว่าแหล่งน้ำอยู่ที่เดียวใช่ไหมคะ แต่ที่นี่นะคะ เป็นป่าหมดเลย แต่ที่นี่นะคะ เป็นทะเลทรายอยู่จุดเดียวค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะว่ามีอะไรบ้างโอ้โหลมแรงมากเลยทุกคน อากาศดีมากๆนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะ ตรงนี้นะเพื่อนๆมีป้ายเตือนด้วยนะว่า ควรจะใส่รองเท้านะ เพราะว่าอุณหภูมิในหน้าร้อนมันจะร้อนจัดมากเลยนะทุกคนทำให้เท้าไหม้ได้นะ 140 องศาฟาเรนไฮต์นะ มันต้องร้อนขนาดไหนนะทรายอ่ะ เหยียบไปนี่เท้าไหม้เลยนะ แล้วก็สิ่งที่เขาให้พึงระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือพายุ ให้ฟังเสียงฟ้าฝนบ้างนะ แล้วก็เอาน้ำไปด้วย เอา sunscreen ไปด้วยนะทุกคน เหมือนมาทะเลเลยทุกคน โอ้ย ยุงเยอะมาก Mosquito อุ้ยยุงกัดเต็มเลยอ่ะ เหมือนมาทะเลเลยอ่ะ แปลกมากเลยอ่ะทุกคน มีน้ำนะ แล้วก็ มันไหลมาจากไหนไม่รู้นะ น่าจะจากบนเขานะ หิมะละลายนะ แล้วก็ พอหิมะละลายมันก็ไหลลงมานะ คนไม่เยอะมากนะทุกคน แต่ว่าก็ ตอนนี้มันเป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้วนะทุกคน คือ เราก็เลยอาจจะโชคดีนะคนไม่เยอะ โอ้ยลมแรงสุดๆ เย้ โอ้ย อุ้ยน้ำเย็นมากเลยทุกคน เฮ้ย ดูสิทุกคน บางคนเขาก็ เอาเก้าอี้มานั่งปิกนิกที่นี่เลยนะ นี่นะคะ เราก็มาอยู่ที่ sand dune แล้วนะ บางคนเขาก็เอาบอร์ดมานะ แล้วก็เล่นสไลด์ลงมาจาก บนเนินทรายตรงนู้นเลยนะ มันใหญ่นะทุกคน แล้วทุกคนดูด้านหลังนะคะ มันกว้างขวางมากเลยนะคะ พื้นที่ของ National Park เนี่ย ประมาณเท่ากับจังหวัดจังหวัดหนึ่งของประเทศเรานะ แต่ sand dune เดี่ยวๆเลยเนี่ย143 ตารางกิโลเมตรนะ โห มันก็ใหญ่มากเลยนะ แล้วดูความสูงนะเพื่อนๆ นี่เรายังเดินไม่ใกล้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเดินไปใกล้ๆดีกว่าเนาะ เดี๋ยวพาไปดูนะ เขาอาจจะมีเล่นสเก็ตบอร์ดกันนะ ไม่ใช่สเก็ตบอร์ดอะแต่ว่ามันเป็นบอร์ดที่แบบสไลด์ลงมานะ น่าสนุกเหมือนกันนะทุกคน ไป เพื่อนๆ มันลมแรงมากๆเลยนะคะ แล้วมันก็พัดเม็ดทรายเล็กๆอะค่ะ มากระแทกตัวเรานะคะ เจ็บไปหมดเลยนะคะขาเนี่ย มันจะจิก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 อย่างนี้เลยนะคะ ทุกคน เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า เวลาเขาเหมือนลอกสีออกจากรถหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะใช้วิธีเอาทรายมาล้างนะคะ เพราะเหตุนี้เองค่ะ เข้าใจแล้ว เราอาจจะขาวขึ้นนะคะ ถ้ายืนอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่ง หรือไม่ก็ดำจากแดดนะคะ หรือว่าหนังถลอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนๆมองไปข้างบนนู้นนะคะ คนขึ้นไป
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your Dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart? Are you mean? Got some scars, got some needs. Are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
อ่ะโอ้ยกล้ามขาขึ้น กล้ามขาขึ้น เข้าเต็มปาก เต็มปาก สนุกคนนะมันเหนื่อย เหนื่อยมาก จะตายแล้วเนี่ย ลมหายใจจะหมดโอ้ย เหนื่อยมาก เหนื่อยโคตรเลย เหนื่อยมากทุกคน เหนื่อยโคตรโคตรเลยทุกคน สนุกอ่ะ ใครอยู่ใกล้มานะ สนุกมาก เหมือนเด็กเลยอ่ะ แล้วถ้าใครเอาครอบครัวมานะ คือมันอ่ะ สนุก เด็กๆต้องชอบแน่นอนเลยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะ แล้วก็ ขอจบวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ดูนะว่าลักจะพาไปที่ไหนต่อทรายเต็มปาก ลักจะพาไปเพื่อนๆไปที่ไหนต่อนะ ก็ติดตามลักเอาไว้นะทุกคน โอ้ยน้ำลายกระเด็นนะ เพราะว่าลมแรงมาก คือเพื่อนๆเคยเห็น การ์ตูนไหมที่หมามันแบบปากกระพืออะนะตอนนี้เป็นอย่างนี้นะ ตอนนี้น้ำลายกระเซ็นมาก โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย Yeah. <laughs> Don't be scared. Don't be scared, baby. Run.
Run!
Run.
Run! <laughs> Okay. Oh no! <laughs> Oh no! <laughs>